มา เดี๋ยวแม่พันให้แจ็คนะครับ โอเคไหม โอเคไหมโอ้มา มา แจ็คมานี่ก่อนเร็ว มา เดี๋ยวแม่พันให้มานี่เร็ว มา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  มาเร็ว มานี่เร็ว โอ้โห โอเค ตอนนี้เรามีแมวน้ำสองตัวแล้ว แจ็คพอตก็เป็นแมวน้ำเหมือนพี่สโนว์นะลูก ฮะ นกกลด้วยเหรอเนี่ย ชอบจริง ชอบให้พันผ้าไว้แบบนี้ พันแต่พี่สโนว์แจ็คพอตก็งอนเนาะ ชอบ นอนกันถึงเช้าเลยแหละท่านี้ แจ็คพอตกับสโนว์เขาจะเป็นหมาแบบ หมาเรียบร้อย จับวางไว้ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้น ดูสิ นอนฟินเลย นอนฟินเลย นี่มันหมาหรือแมวน้ำ หมาหรือแมวน้ำลูก หนูเป็นหมา หนูเป็นแมวน้ำหรือหนูเป็นดักแด้ Good night Good night ก่อนลูก โอ้ นอนสบายเลย นอนสบายเลย